สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ผมมีแนวทางมานำเสนอครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกคณาจารย์มีเข้ามีหลุดครับ ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งครับ มาวิเคราะห์ครับ เจ้าแม่ศรีเกษ เข้าจริงดลบันดาลโชคลาภ มี 2 มี 5 มี 6 เด่นสุด 5 ครับ มี 51 54 59 สูตรลับศักดิ์สิทธิ์ มี 2 มี 3 มี 8 ครับ ผลงานงวดที่แล้วครับ เจ้าแม่ศรีเกษให้เด่น 3 ตัวเดียวครับ เข้าไปที่ 36 สูตรลับศักดิ์สิทธิ์ให้เด่น 6 ครับ เข้าไปที่ 6 ครับ มาตามต่อครับ เจ้าแม่ศรีเกษให้ 5 ครับ จะมาบ่ครับ 51 54 59 นี่สิจับใส่เป็น 52 53 58 มาตามต่อครับ ปกในครับ ประทับทรง สามตัวรางวัลที่ 1 เต็งโต๊ด มี 524 762 629 962 เบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ ประทับทรง 16 กรกฎาคม ให้ไปที่ 36 ครับ มาตามต่อครับว่าจะเดินดีอีกบ่ครับ มี 5624 762 629 926 ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ข้อมูลบนมี 2 2 6 9 มี 01 02 04 26 28 สามตัวมาหนึ่งตัว มี 2 มี 6 มี 9 ผลงานงวดที่แล้วครับ เลขเด่นบ่เข้าครับ เข้าเลขรอง 3 ครับ มาตามต่อครับ ชุดพิเศษ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษ สามตัว มี 182 485 389 เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ อาจจะเป็น 14 ก็ได้ 13 18 19 หรือจะเป็น 28 85 89 งวดที่แล้ว นี่คือผลงานงวดที่แล้วครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ 16 กรกฎาคมครับ เข้าไปที่ 63 ถ้าจับใส่จั่งซี้ครับ มาตามต่อครับ 12 หรือ 82 หรือ 85 89 ครับ เป็น 93 ก็ได้ครับ 54 21 เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ข้อมูลล่าง ทีเด็ดเม็ดเดียว 5 เด่นสุดมี 5 มี 6 มี 9 มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มี 50 53 56 57 58 ผลงานงวดที่แล้วครับ ล่างเข้าไปบนครับ เข้าไปที่ 36 ครับ มาตามต่อครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 1 สิงหาครับ ว่าจะเดินดีบ่ครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ เอาหน้าถัดไปครับ ยันต์แดง แปดชุดปาฏิหาริย์ ชูโชคเรียกลาภ เด่นสุด 5 ครับ 50 54 80 84 มี 1 12 15 72 75 ถ้าจับใส่กันนี่เป็น 57 ก็ได้ครับ 58 เอาครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ ชูโชคเรียกลาภครับ ให้เด่น 3 เข้าไปที่ 3 ครับ จับใส่เป็น 36 ให้ครับ เด่นสุดก็คือ 3 ครับ เข้าไปที่ 3 มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ 63 36 เข้าไปที่บนครับ จับมาโยงมานี่ก็เป็น 36 ครับ มาตามต่อครับ งวดที่ 1 สิงหาคมครับ ชูโชคเรียกลาภจะเข้าต่อบ่ครับ มี 12 15 72 75 ครับ เอาไปพิจารณาครับ ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อาจารย์แดงนครอินทร์ ให้เด่นมี 2 มี 8 ดึง 2 มาครับ เด่นสุดคือ 2 วิ่งวิ่งบนบนนี่ก็ให้ 2 กับ 8 ครับ เลขเด่นสุดนี่เป็น 2 แล้วครับ วิ่งล่าง 2 กับ 9 สามมิติให้ 8 มี 08 28 68 สามมิติงวดที่แล้วครับ 36 ครับ เข้าไป มาตามต่อครับ สามมิติจะเข้าบ่ มี 08 28 58 68 น่าลุ้นครับ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์เป็นแนวทางครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ 58 68 08 28 ครับ เก่งบนแม่นจริงครับ วิ่งสุดๆ เงินล้าน 8 ตัวเดียว เอาไปวิเคราะห์วิจารณาเบิ่งครับ ทุกแนวทางทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุดครับ หนุ่มสกลคนอีสานครับ เลขเด่นสามตัวครับ มี 5 มี 8 มี 2 ครับ ฟันธงบน 5 ครับ ฟันธงล่าง 8 ครับ ลอยลมบนมี 2 มี 9 ครับ มี 12 52 62 92 45 762 ครับ ลอยลมบนครับ งวดที่แล้วเข้าบนครับ งวดนี้ให้ 5 งวดก่อนให้ 3 ครับ มา 3 ครับ ถ้าจับใส่ก็ 36 34 30 มาตามต่อครับ 58 55 52 ว่าจะเดินดีบ่ครับ หนุ่มสกลคนอีสานครับ ต่อไปครับ FC ครับ เจ๊แดง กันมาดีแล้ว ให้ 5 กับ 8 ครับ เจ๊แดงนี่เลขบนนี่เพิ่นให้เข้ามาถึงสองตัวเลยครับ งวดนี้ให้ 5 กับ 8 ครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 3 กับ 6 ครับ มาถึงสองตัวครับ 36 มาตามต่อครับ เจ๊แดงมี 5 กับ 8 ครับ ว่าจะมาบ่ครับ แอดแชมป์ปักหลัก เด่นสุดคือ 2 กับ 4 ครับ เลขเด่นนี่ก็เข้าครับ เอาครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เข้ามาวิเคราะห์เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชม มีแต่ความสุข มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ